คุณผู้ชมคะ กุ้งทอดถูกแปลงโฉมเป็นลูกลิ้นจี่ ทางร้านจัดจานแบบมีลูกเล่นโดยเอากุ้งที่ตกแต่งให้เหมือนลิ้นจี่ไปแขวนบนกิ่งไม้ทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนได้เด็ดลิ้นจี่สดจากต้นก่อนกินเปลือกกุ้งเคลือบสีแดงสดจิ้มกับซอสโยเกิร์ตรสลิ้นจี่ที่ร้านทำเอง
虾球呢变身成荔枝店家呢，在摆盘呢还有小巧思，把它挂在树上，让民众有现摘荔枝的乐趣。
เมื่อกัดเข้าไปรสชาติหวานสดชื่นของลิ้นจี่ ผสานเข้ากับความสดของกุ้งทอดได้อย่างลงตัว เมื่อเปิดฝานึ่งออกมีเสี่ยวหลงเปาแป้งบางไส้แน่นร้อนกำลังดี ความต่างจากเสี่ยวหลงเปาทั่วไปคือบนแต่ละลูกมีทองคำเปลวประดับ และตกแต่งด้วยเห็ดทรัฟเฟิลซึ่งให้ความรู้สึกหรูหราเป็นพิเศษ ส่วนไก่อบโอ่งที่เพิ่งออกจากเตาร้อนๆ มีผิวสีเหลืองเกรียม ไก่ย่างตัวนี้มีความพิเศษต่างจากไก่ย่างทั่วไป ทางร้านใช้กาแฟเป็นเครื่องปรุงในการหมัก เมื่อกาแฟถูกอบ ความร้อนจะเปลี่ยนให้หนังไก่เป็นสีคาราเมล แต่เนื้อไก่ยังคงนุ่มชุ่มฉ่ำพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟ
那在烤的那个香味四溢哈，那些客人都会说，哎，你可以，你可以卖我半只吗？
เมนูนี้ต้องทำการสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นเพราะทำยากและได้รับความนิยมสูง
就开始研究它的制作的 S O P。
นอกจากนี้ยังมีอีกเมนูที่น่าสนใจ คือการนำมะพร้าวมาผ่าสดๆ เทลงในซุปไก่ ลูกค้าต่างบอกว่าซุปมีกลิ่นหอมของผลไม้อ่อนๆ รสชาติสดชื่นและไม่เลี่ยน นอกจากมะพร้าวแล้ว ราชาแห่งผลไม้อย่างทุเรียน ก็เอามาปรุงกับซุปไก่ได้เหมือนกัน เนื้อทุเรียนสีเหลืองทองถูกเคี่ยวในน้ำซุป ทำให้ได้ซุปที่มีรสชาติเข้มข้น กลมกล่อมหอมอร่อย เชิญชวนให้ลูกค้ามาลิ้มลองรสชาติแปลกใหม่ ปุณรัตน์ ชาญชัยเมธาวัฒน์รายงาน